สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีมากมาย สั่งซื้อสินค้าไอทีได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ 24 ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง จบไปแล้วฤดูกาลแรกนะครับ กับงานทดลองใช้ เจ้าหนูดาวรุ่ง Owen Farmer นะครับผม เป็นดาวรุ่งศูนย์หน้าชาวอังกฤษจาก Wolverhampton Wanderers นะครับผมคุมนิวคาสเซิลนะครับตัวนี้เป็นตัว Data April 2023 นะครับ อยากจะใช้ Wolves นะฮะ แต่ เซฟนี้ผมคุมนิวคาสเซิลไปแล้วนะ เปิดฤดูกาลผมขี้เกียจสร้างเซฟใหม่ ผมก็เลยไปทำการ ซื้อมาจาก Wolves นะฮะ ทดลองใช้นะฮะ ตั้งแต่อายุ 17 นะฮะ 17 ตอนนี้จบฤดูกาลแล้วอายุก็เป็น 18 นะฮะ ค่าพลังตามนี้นะครับ ค่าพลังเริ่มต้นนะฮะ ก็ ผลงาน ลงไป 37 เกมนะครับ ยิงไป 23 ประตูนะฮะ ส่งไป 1 นะครับ Man of the Match ไป 2 นะฮะ จบเรตติ้งที่ 7.57 นะครับ ก็ถือว่า สอบผ่านในระดับ หนึ่งนะฮะ ถึงแม้จะยิงน้อยกว่าลงหลายเกมนะฮะ ลงไป 37 นะฮะ ยิงไป 23 นะ ก็ถือว่ายิงค่อนข้างเยอะนะสำหรับดาวรุ่ง กับค่าพลังไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ จบเรตติ้ง 7.5 ก็ถือว่าโอเคนะครับ อาการบาดเจ็บมี ครั้งหนึ่งนะฮะ ครั้งหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับที่ผมคุมนะฮะ เพราะว่าเจ็บตั้งแต่เดือน 4 นะฮะ ผมคุมเดือน 8 เดือน 9 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 นะฮะ ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เท่ากับว่าไม่เจ็บเลยนะครับผม ได้ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำเดือนนะฮะ November นะครับ พฤศจิกายนเดือนเดียวนะครับผม แล้วก็ไม่มีรางวัลอะไร มาประดับ อีกเลยนะครับ นิวคาสเซิลก็จบอันดับ 7 นะ <laughs> จบอันดับ 7 แมนยู แมนซี อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลพวกนี้แข็งแกร่งจริงๆนะฮะ ไม่ไหวจริงๆนะฮะ มาดู ฟาร์เมอร์ติดเรตติ้งหรือเปล่านะฮะ ติดเรตติ้งอันดับ 28 นะฮะ ในลีกนะครับผม ดาวยิงสูงสุด ฟาร์เมอร์ทำได้ที่อันดับ 10 นะฮะ 16 ประตูร่วม กับอีวานโทนี่ของเชลซีนะครับผม ก็ค่อนข้างห่างชั้นเออร์ลิงฮาแลนด์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวฤดูกาลที่ 2 มาต่อกันนะครับ ผมได้มาช่วงเดือน 11 นะครับผมก็เลย ไม่เต็มที่เต็มเหนียว เพราะว่า ผมใช้เทคนิคไปคุมวูฟด้วยนะครับ แล้วก็ ซื้อปกติอะ เจ้าหนูตัวนี้ไม่ยอมมาปฏิเสธตลอดนะฮะ ถึงแม้วูฟจะปล่อยก็ตามทีนะครับ แต่ ตัวนักเตะไม่มาเองนะ ก็เลยต้องใช้เทคนิคไปคุมวูฟแล้วก็ ทำเรื่องราวบางอย่าง <laughs> ทำให้นักเตะ ต้องอยากย้ายทีมออกมา ก็เลยย้ายมานิวคาสเซิลนะครับผม ส่วนวูฟเนี่ย ไม่ อ๋อ U21 วูฟวันเดอร์ U21 วูฟล่าสุด เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ วูฟอยู่ลีกไหนนะ ผมก็จำไม่ได้นะ วูฟแฮมตัน อ๋อ ก็อยู่พรีเมียร์นะ <laughs> อยู่พรีเมียร์นี่เลยนะครับผม ก็ผมมองว่า ไม่ใช่มองว่า คือผมไม่อยากคุมวูฟนะฮะ ไม่ชอบ <laughs> ก็เลยคุมนิวคาสเซิลแล้วก็ดึงฟาร์เมอร์มา ทดลองแทนนะครับผม วูฟจบอันดับ 6 ด้วย <laughs> อยู่เหนือผมด้วยนะ 10 แต้มนะ นิวคาสเซิลอันดับ 7 นะ 55 แต้ม วูฟ 65 แต้มนะครับแหม โอ้ เดี๋ยวฤดูกาลที่ 2 มาเจอ ฤดูกาลที่ 2 มาเจอกันครับ เป็นฤดูกาลสุดท้ายในการทดลองใช้โอเว่นฟาร์เมอร์นะครับ ว่า ทดลองเต็มที่เต็มเหนียวจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันครับ
จบไปแล้วนะครับกับงานทดลองศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษโอเว่นฟาร์เมอร์นะครับเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งใน Academy ของ Wolverhampton Wanderers นะครับ แต่ผมใช้นิวคาสเซิลในการทดลองนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะใช้นิวคาสเซิลในการทดลองตัวอื่นนะฮะ แต่จะพลัดจับผลูนะ ก็ไปนึกถึงโอเว่นฟาร์เมอร์นะก็เลยขี้เกียจสร้างเซฟใหม่นะครับ ก็เลยไปใช้เทคนิค ดึงเทคนิค คุมทีมวูฟด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าตั้งบัญชีขายแล้วก็ปรับเงินโอเว่นฟาร์เมอร์นะครับ แล้วก็ให้นิวคาสเซิลซื้อมานะครับจริงๆซื้อปกติเนี่ย โอเว่นฟาร์เมอร์ไม่ยอมมานะฤดูกาลแรกนะครับทำยังไงก็ไม่มานะครับถึงแม้วูฟจะปล่อยก็เลยต้องใช้เทคนิค Ad Manager นะจริงๆคุมวูฟ แทนก็ได้นะแต่ ผมคุมนิวคาสเซิลไปแล้วก็เลยเป็นทีมที่ชื่นชอบแล้วก็รักเป็นการส่วนตัวด้วยก็เอานิวคาสเซิลเนี่ยแหละในการ ทดลองโอเว่นฟาร์เมอร์ไปเลยนะครับ อันนี้ ทดลอง2ฤดูกาลนะครับฤดูกาลแรกอ่ะได้มาช่วงปลายๆไม่ใช่ปลายๆช่วง ตลาดซื้อขายนักเตะรอบ2นะก็เลย ไม่เต็มที่นะก็เลยขอทดลองอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับเต็มๆนะฮะก็เป็น2ฤดูกาล ไปเลยนะครับ ค่าพลังประมาณนี้เข้าฤดูกาลที่2นะครับ มาดูผลงานของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้นะครับ นิวคาสเซิล จบอันดับ7นะครับ ชนะ19เสมอ7และก็แพ้12นะฮะ จบอันดับ7นะครับ โอเว่นฟาร์เมอร์เรตติ้งใน พรีเมียร์ลีกจบที่ ค่อนข้างต่ำนะฮะ ยังหาไม่เจอนะไม่ติด75อันดับแรกด้วยนะครับโอ้โห ไม่ติดเลยนะครับดาวซันโว ติดไหม ติดอันดับ13นะครับ13ประตู ฮาเล่น30ประตูนะครับ ก็ นิวเซนได้แชมป์นะฮะได้แชมป์ลีกครับถ้วยเดียวนะครับปลอบใจในฤดูกาลนี้นะครับโดยการถล่มอาร์เซนอลไป 4-0 นะฮะ ผลงาน โดยรวมในฤดูกาลที่2นี้นะครับเรตติ้งสูงสุดเป็นของบูโน่ กิมาไลส์นะฮะ 7.8 นะฮะส่วนเจ้าหนู โอเว่นฟาร์เมอร์นะจบที่ 7.17 นะค่อนข้างต่ำมากเลยครับ เรตติ้งตก เรตติ้งแบบจบต่ำมากในฤดูกาลนี้เดี๋ยวไปเปรียบเทียบ2ฤดูกาลนะครับ ดาวยิงสูงสุดเป็นโอเว่นฟาร์เมอร์นะ24นะฮะ <laughs> สูงสุดแล้วนะที่24โอ้ยิงน้อยๆยิงน้อยหน่อย แม็กซิแมง16นะฮะ โซโบสไลนะฮะ15นะเซมวา จะอ่านว่า UR หรือ R ก็ได้นะ14นะครับโคฟ โรเบิร์ตโคฟนะฮะ13นะเมสซี่ก็ยิง12นะครับผม ได้เมสซี่มาฟรีนะฮะมาดูผลงานส่วนตัวของโอเว่นฟาร์เมอร์นะครับโอเว่นฟาร์เมอร์2ฤดูกาลนะฤดูกาลแรก ลงไป37ยิงไป23ส่ง1 Man of the Match 2จบเรตติ้ง 7.57 นะฮะฤดูกาลนี้ครับลงไปถึง52เกมนะฮะแต่ยิงไปเพียง24ประตูเท่านั้นเองนะครับ แอสซิสต์4นะ Man of Match ไป5นะฮะเรตติ้งจบ 7.17 นะฮะ ทั้งที่มีนักเตะฝีเท้าดีๆเข้ามาร่วมทีมหลายตัวแล้วก็ สภาพแวดล้อมในการ support ดีขึ้นกว่าฤดูกาลแรกหลาย เขาเรียกว่า หลายเท่าเลยนะฮะแต่โอเว่นฟาร์เมอร์กลับ ทำผลงานได้ไม่ถึง ตามเป้าที่หวังไว้นะ ฤดูกาลนี้มีการบาดเจ็บอยู่1ครั้งนะช่วงเดือนมกรานะครับผม รางวัลที่ได้นะฮะฤดูกาลนี้ได้นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยม3เดือนนะครับสิงหาคมมกราคมแล้วก็พฤษภาคมนะครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรอีกเลยนะฮะ แต่ก็ ฤดูกาลที่แล้วได้ไป ครั้งเดียวนะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะฮะนี่นะฮะ เดือนพฤศจิกายนนะครับฤดูกาลที่แล้วนะฮะ ตอนนั้นก็ไม่ได้เลยนะครับก็สรุปแล้วว่า โอเว่นฟาร์เมอร์สำหรับ ตัวผมแล้วยังสอบไม่ผ่านนะครับ แหมให้โอกาสฤดูกาลที่2แล้วนะฮะ ก็ยังทำผลงานได้ไม่เตะตาเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ก็ อาจจะนะ จะบอกว่าอาจจะ เป็นนักเตะเดอะแบกได้ในทีมระดับล่างๆก็ได้นะครับก็ลองไปดูนะสำหรับท่านที่ชอบท้าทายคุมทีมเล็กๆแล้ว ลองไปสอยโอเว่นฟาร์เมอร์ไปยืนแบกทีมดูว่าจะทำได้ดีไหมนะฮะ ก็ลองดูกันนะครับกับการทดลองโอเว่นฟาร์เมอร์จบไปแล้วนะครับ Data April 2023 นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็รอบหน้าจะเป็นตัวไหนฝากติดตามเร็วๆนี้นะครับขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับผมก็กราบสวัสดีครับ